การต้อนรับกันอย่างดีนะครับ ขอบคุณมาก
อิจฉา
ฮะ
อิจฉา
เฮ้ยใจเย็นดีเบียร์เดี๋ยวของเบียร์นี่แบงค์ม่วงเลยแบงค์เทาเลย แล้วคือพอข้างหลังเวทีพี่ก็ล็อกคอเบียร์เฮ้ย เอามาเอามาอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ขอบคุณครับดู
เขาแน่จริงๆ ได้จ้าขอบคุณทีมใครทีมมันนะ เจ๊สร้อยเจ๊แหวน
ครับ อะไรครับ
เดี๋ยวก็วันนี้นะครับคือเราสองคนก็จะเตรียมเพลงมามากนะครับก็คือ เราก็จะไม่ค่อยพูดกันมากเพราะว่าเราก็พูดกันไม่ค่อยเก่งอยู่แล้ว
เหรอครับครับ
ใช่ครับ
วันนี้มีเพื่อนผมมาคนหนึ่งอ่ะ
ครับผม
ครับเนี่ย
ขายของเลยอ่ะ
ขายของก่อนเหรอ เนี่ยเดี๋ยวก็ลงมาก่อนครับ เพื่อนผมคนหนึ่งนะครับ ไม่อยากจะพูด
ทำไมครับ
หนังก็จะเข้าแล้ว
จริงเหรอครับ
จริง
ลงมาโชว์ตัวหน่อยได้ไหมครับ
ลงมาหน่อยครับ นี่ครับให้ทาย
โอ้โหเป็นเพื่อนน้องเบียร์เขานะครับ
คนนี้นะครับเคยเล่น MV มาก่อน
MV เพลงอะไรครับ
หลายเพลงมากเลยครับ
เพลงอะไรครับ
เล่นให้ใครนะเขาทะเลาะกันหมดเลย
คือเพลงมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ให้เขามาแก้ตัวดีกว่า
ได้
ขอเชิญกับน้องเอมหน่อยครับ ครับเพิ่งมาถึงเลยนะครับ
เพิ่งจะถึงค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงครับ
ก็ รู้สึกเหนื่อย เพราะว่าเบียร์โทรจิกตลอดเวลา จริงๆแล้วเนี่ยจะมีสอบค่ะ ก็อ่านหนังสืออยู่ แล้วเขาก็โทรจิกตลอดเวลา ก็เลยรีบมา
เอาไปเถอะเดี๋ยวเขาจะเล่นแล้ว เอาไปฝากผลงาน
อ๋อ ก็เดี๋ยวที่กำลังจะ on air นะคะ ก็มี MV ของพี่โรสศิรินทิพย์ค่ะ เพลงความรักบังตา ซึ่งก็จะเป็นเพลงเปิดตัวของพี่โรส แล้วก็จะมีภาพยนตร์
ขอความลับบางตาหน่อยครับเดี๋ยวให้ผมไปช่วยเปิดให้ไหมครับ
เสียดายแม่ไม่มาด้วย ค่ะ แล้วก็จะมีภาพยนตร์เรื่องท้าชนค่ะ ก็เล่นกับพี่แบงค์วงแคลช
หนังเรื่องนี้น่าดูมากเลยนะ
หนังน่าดูมาก <laughs> ก็เข้าวันที่
ใช่
15 มกราคมนะคะ ก็ยังไงก็ไปชมกันเยอะๆ ก็เดี๋ยวเบียร์ก็ไปด้วย
ใครจะไปติดต่อได้นะครับเดี๋ยวไปดูเป็นเพื่อน โอเคไหมโอเคไหม
แน่ใจเหรอว่าอยากเป็นแค่เพื่อน โอเค
โอเค
โอเคครับปล่อยให้น้องเขาอยู่อย่างสุขสุขติให้มันดีๆกันเถอะ โอเค
ครับพี่เบนครับวันนี้มีอะไรมาฝากมั้งครับ
นี้ก็มีเพลงมาฝากมากมายครับวันนี้ คือ ฮะ
ได้ข่าวว่าซ้อมเยอะนี่
ซ้อมเยอะใช่ครับผมก็เนี่ยวันนี้จริงๆแล้วเสียงไม่ค่อยมีเลยครับพอดี อยู่ที่พิษณุโลกนะครับผมก็แบบว่าไม่ค่อยได้หยุดเลยครับผม
ครับซ้อมร้องเพลง
เที่ยวไม่หยุดเลยครับ
พอครับ
ไม่ใช่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในช่วงสอบไงพี่ก็อ่านหนังสือดึกมาก
อ่าฮะ
อ่านหนังสือทุกคืนเลย
อืม
ดูหน้าเลยหน้าเคยโกง
ทำไปได้พี่กู